ริชชี่เป็นคนบ้าพลัง หวานเป็นแฟนริชชี่ชอบตกปลา
ชี่หิวข้าว โอเค
เอ้า
สวัสดีพ่อหน่อยดิวะ พ่อกินข้าวหน่อยดิ
มีส้มตำในครัว ชี้ยา
พังหมด
เฮ้ยหวานกินข้าวแกง
เอาเข้าไป ก็พังเนี่ย
ทำไมพี่ต้องทำรุนแรงด้วยเนี่ย พี่เลิกบ้าพลังได้ไหม
ก็ของมันห่วย
แล้วทำไงอะทีเนี้ย
เดี๋ยวพี่พาไปตกปลา
ก็ได้
เฮ้ยหวานอย่าเพิ่งไปดิ
ตั้งแต่เจอพี่ พี่ก็ทำพัง พัง พัง
พังก็ซ่อมดิ Rocky Tape แค่ฉีก จุ่ม พัน แข็ง Rocky Tape ซ่อมได้ ทน